สวัสดีค่ะนักเรียน วิชา การงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องที่จะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของ การเปลี่ยนและซ่อมแซมหลอดไฟ นะคะ การเปลี่ยนและซ่อมแซมหลอดไฟนั้น จะมีหลักการอย่างไรบ้าง และมีหลายหลักการด้วยกัน แต่ละหลักการจะมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะต้องศึกษาก็คือต้องเรียนรู้ถึงหลอดไฟแต่ละชนิดมีความสำคัญอย่างไร นะคะ วันนี้ครูจะเสนอในชนิดที่ 1 ก็คือ หลอดฟลูออเรสเซนต์ หลอดฟลูออเรสเซนต์จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้าง ข้อดีของหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็คือหลอด compact ฟลูออเรสเซนต์กินไฟเฉลี่ยเพียง 25% หรือกินไฟน้อยกว่า 4 เท่า เมื่อเทียบกับหลอดไส้ที่แสงสว่างเท่ากันนะคะ 2. มีอายุการใช้งานได้นานกว่าหลอดไส้ถึง 8 เท่า หรือ 8,000 ชั่วโมง 3. ขณะที่ใช้งานจะมีความร้อนน้อยกว่าหลอดไส้มาก จึงช่วยลดภาระการทำความเย็นของเครื่องทำความเย็น หรือเครื่องปรับอากาศได้มาก นะคะ และ 4. สามารถนำหลอด Compact Ballast ภายในไปใช้ติดตั้งแทนหลอดไส้ที่มีอยู่เดิมได้นะคะ และที่สำคัญก็คือลดค่าใช้จ่ายทีเดียว แต่ข้อเสียของหลอดฟลูออเรสเซนต์ตัวนี้ก็คือจะมีราคาแพงกว่าหลอดไส้นะคะ ถ้าพิจารณาถึงอายุการใช้งานที่เท่ากันแล้ว หลอด Compact Fluorescent เนี่ยจะประหยัดหลอดและกระแสไฟฟ้าได้มากกว่านะคะ ส่วนหลอด Compact Fluorescent เนี่ย ballast ภายในชนิด ballast และ starter ผิดผนึกเป็นชุดเดียวกัน ถ้าเกิดการชำรุดต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ การบำรุงรักษาก็ยาก เนื่องจากมีอายุการใช้งานได้นานกว่าหลอดไส้ชนิดอื่น นะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาดูหลอดต่อไปก็คือ เรื่องของหลอดตะเกียบ หลอดตะเกียบเราเรียกกันว่าหลอด LED นั่นเอง นะคะ ข้อดีคืออะไรนักเรียน ข้อดีก็คือทนต่อการใช้งานมากเป็นพิเศษ เพราะ LED มีคุณภาพสูง มีอายุการใช้งานได้ยาวนานถึงประมาณ 10-20 ปีทีเดียว อัตราการกินไฟต่ำมากเป็นพิเศษ แต่ได้ค่าความสว่างเท่ากับหลอดไฟแบบฟลูออเรสเซนต์ นะคะ 3 ก็คือมีความร้อนค่อนข้างต่ำมากเป็นพิเศษ จึงไม่ทำให้ห้องและสภาพแวดล้อมนั้นเกิดความร้อนจากแสงไฟ และที่สำคัญลดภาระของแอร์ในการทำความเย็นลงได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือไม่ต้อง พึ่ง ballast และ starter ในการติดตั้งใช้งาน LED แบบใช้งาน
อ่ะ มัน
แบบส่วนสามารถต่อไปกับไฟบ้านโดยตรง ไม่มีการกระพริบไฟติดทันนะคะ ตอนนี้ที่สำคัญก็คือราคาต่อชิ้นค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับหลอดไฟแบบฟลูออเรสเซนต์และหลอด ทังสเตนนะคะ ข้อเสียของหลอดตะเกียบก็คือราคาต่อชิ้นค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับหลอดไฟแบบฟลูออเรสเซนต์นะคะ ส่วน LED ส่วนใหญ่ไม่สามารถใช้กับสวิตช์ที่หรี่ลงได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปดูเรื่องของหลอดต่อไปก็คือเรื่องของหลอดแบบไส้ หลอดแบบไส้เป็นลักษณะยังไงนะคะ ข้อดีของหลอดแบบไส้ก็คือมันเป็นสิ่งที่สะดวกติดตั้งง่าย ในสมัยก่อนนั้นจะมีการใช้นะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงแต่สามารถควบคุมแสงได้กว่า ต้องการให้ส่องไปในทิศทางไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยอุปกรณ์ชนิดอื่นในการจุดแสงสว่างสำคัญยังหรี่ไฟได้อีกด้วย แต่ข้อเสียของหลอดไฟแบบไส้คืออะไร ถึงแม้ว่าจะให้สว่างได้ดี แต่ก็ยังคงให้แสงน้อยกว่า เมื่อนำไปเทียบกับหลอดไฟประเภทอื่นนะคะ อีกทั้งยังให้ความร้อนสูงส่งผลทำให้อุณหภูมิของห้องเปิดหลอดชนิดนี้สูงไปตามด้วย แถมอายุการใช้งานก็สั้นนะคะ นี่ก็คือชนิดแต่ละหลอดที่นักเรียนครูได้อธิบายไปนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะมาอธิบายเรื่องของอันที่ 5 ตัวนี้นะคะ อันที่ 5 ตัวนี้ก็คือขั้นตอนของการเปลี่ยนหลอดไส้ เราครูจะบอกคร่าวๆเพียงแต่ละขั้นตอนไปว่าเป็นยังไง เดี๋ยวครูก็อยากให้นักเรียนไปลองศึกษาเองนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือสำรวจก่อนว่าเดิมที่เสื่อมสภาพเป็นหลอดชนิดใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอด LED หลอดฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดไส้ก็ตามนะคะ 2 ปิดสวิตช์ไฟและสวมรองเท้าทุกครั้งเพื่อป้องกันไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญเลย นักเรียนจะต้องปิดสวิตช์ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าทุกครั้ง 3 ถ้าสมมติเปลี่ยนหลอดไฟเรืองแสงหรือฟลูออเรสเซนต์เนี่ยแบบทรงกระบอกยาวที่มีขาหลอดแบบขั้วหรือเรืองแสงแบบกลมนะคะ ที่มีขาแบบขั้วให้หมุน ลอดไฟไปด้านใดด้านหนึ่ง หลอดไฟจะแน่นเอง ถ้าเป็นหลอดกลมมนก็มีขาแบบเกลียว ให้หมุนตามเข็มนาฬิกาหลอดก็จะแน่นเอง กรณีที่ต้องเปลี่ยนออกให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ส่วนขั้นสุดท้ายก็คือหลังจากเปลี่ยนหลอดไฟแล้วลองปิดสวิตช์ดู ถ้าหลอดเปลี่ยนใหม่สว่างแสดงว่าใช้การได้ แต่ถ้าหลอดไม่สว่างต้องตรวจดูว่าหลอดไฟแน่นหรือไม่ ถ้าไม่แน่นต้องหมุนใหม่ นั่นคือขั้นตอนหรือขบวนการทั้งหมดนะคะ 4 ขั้นตอนที่นักเรียนต้องเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ส่วนสำหรับในวันนี้คุณครูก็คงไม่มีวิดีโอให้ดูนะคะ ก็คงจะจบแค่นี้นะคะ เราก็เจอกันในห้องเรียนกันแล้วกันนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะนักเรียน